สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ พ่อใหญ่มหาอ่านในคอมเมนต์ของ สมาชิกท่านหนึ่งถามมาเมื่อ สองวันก่อนนะครับว่า แต่ก่อนเห็นพ่อใหญ่มหานำเหรียญพระคณาจารย์รูปหล่อ มาลงช่วงแรกๆนะ ช่วงที่เปิด ช่อง YouTube แรกๆนะ พ่อใหญ่มหาเปิดช่องแอดมิน YouTube นี้มาได้สองปีแล้วนะเพื่อนสมาชิก คือคุยกันแบบบ้านๆคล้ายกับ เล่าข่าวเช้านี้จิบกาแฟ ว่างๆวันหยุดนะเพื่อนสมาชิก วัตถุประสงค์ของการ เปิดช่องแรกๆก็ประมาณนี้แหละครับ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ขายพระนะเพื่อนสมาชิกไม่ได้รับเช่าพระแล้วก็ไม่ได้ปล่อยพระนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นคน รับส่องหรือว่ารับดูหรือว่าตีราคาให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนสมาชิก คือจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานเนาะ มาถึงบ้าน ไหว้พระสวดมนต์สมาธิภาวนาเสร็จแล้วแล้วก็ส่องพระดูพระ ที่เรามีอยู่แค่นั้นเอง พอมาได้แรงบันดาลใจกับ ท่าน อาจารย์โจ๊กหรืออาจารย์ณัฐพลเกษสาครนี่นะครับเมื่อช่วง โควิดมาคัตเตอร์แรกนะครับ work from home อยู่ที่บ้าน มีเวลาก็เลยเข้าไปดูไปเจอท่าน สมัยนั้นท่านมีคนติดตามแค่ แปดเก้าพันนะตอนนี้เกือบแสนแล้วนะ <laughs> คนติดตามท่านนะครับ ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเออเราก็มีพระบ้านๆแบบแบบที่อาจารย์เขาเอามาลงเลยนะ พระสมเด็จเหรียญคณาจารย์พระหล่อเรามีเรามีเหมือนที่อาจารย์เขานำมาลงเลยก็เลยเออเรา สนุกดีฟังท่านพูดนะ อีกอย่างเราก็สอนประวัติศาสตร์ด้านโบราณคดีด้วย สอนปรัชญาการศึกษาด้วยแล้วก็เออมีมุมมองแบบนี้แบบนี้แล้วก็ เอามาลงตาม ประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่มาที่ไปแล้วก็ความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมของผู้คนในยุครัตนโกสินทร์ สมัยนั้นยุคสมเด็จท่านนะ ก็เลย เกิด แรงบันดาลใจอยากจะนำมาลงอยากจะพูดคุยกับ พี่น้องผองเพื่อนที่อยู่ในประเทศต่างประเทศที่เข้ามาเจอนะถ้าถูกใจก็ดูไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะมีมีเยอะนะเพื่อนสมาชิก แอดมินใน YouTube เนี่ยท่านอยากดูพระแบบไหน รูปหล่อโบราณเหรียญคณาจารย์พระเนื้อดินพระเก่าพระใหม่ทุกรูปแบบท่านเลือกดูได้นะ ถ้าท่านไม่ถูกใจอย่าไปฝืนดูนะเดี๋ยวมันจะเกิด มโนกรรมนะ เดี๋ยวก็เข้ามาดราม่าอีกนะท่านถูกใจก็ดูไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านก็แบบนี้แหละครับ เพราะว่า เข้าใจแล้วเนาะ สายทุกคนก็ทำมาหากินเนาะ ซื้อมาถูกขายแพงหรือว่าวัยรุ่นสร้างตัวหรือว่า เป็นอาชีพที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครท่านก็ทำไปเถอะนะครับสายพาณิชย์นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับนะ มัน เป็นอาชีพที่ต้อง กายกรรม <coughs> วจีกรรมมโนกรรมนี่ครบนะอาชีพถ้าหากว่าท่านไม่มีจริยธรรมในการค้าขายเนี่ยกายกรรมมาเลยนะขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องทะเลาะวิวาทนี่หนักเลยนะอันนี้กายกรรม วจีกรรมก็คือแน่นอนนะ สร้างนิทานสร้างเรื่องเล่า โอ้โห สารพัดนะในวงการเนี่ยนะเรียกว่าวจีกรรมนี่มาเต็มว่าตั้งแต่นะ วจีกรรมตามมาสุดท้ายคือมโนกรรม มโนกรรมคือจินตนาการ หาค่อยคำที่จะมาสร้างนิทานสร้างเรื่องเล่า นะนี่ นี่คือ ครบนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยครบสมบูรณ์แบบในกลุ่มของพาณิชย์นะ <laughs> แน่นอนแหละครับท่านก็ปัจจัยสี่เนาะต้องอยากได้ปัจจัยสี่แหละ นะซื้อมาจมซื้อมาขายไม่ออกซื้อมาปล่อยไม่ได้ก็ก็ต้อง ขาดทุนก็ต้องล้มเลิกอาชีพไปก็มีเยอะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนชอบท่านมาเจอของพ่อใหญ่มหาแล้วเลื่อนผ่านนะถ้าหากว่าไม่ชอบนะครับเพราะเป็นพระแบบบ้านๆนะ มหาสองพระบ้านนะครับอย่างอย่างองค์นี้นะอย่างหลวงพ่อแดงอย่างนี้นะ อย่างพ่อแดงอย่างเงี้ยงดงดดราม่านะครับอันนี้พ่อใหญ่มหาดูแล้วโอเคนะ โอเค นะไม่ว่าจะเป็นดู ดู ดูมุมไหนนะนี่ดู ด้านหลังนะ เนี่ยดูด้านหลังคือตัวหนังสือมันชัดดีนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่าง เขาดูเหรียญเนี่ยปะพระเหรียญเนี่ยก็นี่อย่างนี้นะครับ พระถอดพิมพ์พระ สวมบล็อกพิมพ์นี่ก็ก็ดูง่ายนะถ้าดูด้านข้างนะ พ่อใหญ่มหาก็มีต้นแบบนะเพื่อนสมาชิกก็ลองไปหาพระใหม่ๆมา สักองค์นะ มามามาดูมาเทียบนะ อย่างพ่อใหญ่มหาก็มี เวลาเราดูพระเหรียญเนี่ยก็ อันนี้จริงพ่อใหญ่มหาเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยเก่งด้านพระเหรียญนะก็จะดูพระเนื้อดินนะเพราะว่าชอบ ชุดเป็นจ่านี่ชอบนะอย่างพ่อใหญ่มหามีเหรียญเนี่ยอย่างนี้เหรียญของสมเด็จ พุทธาจารย์นะเหรียญสมเด็จพุทธาจารย์วัดสระเกศนะสมเด็จเกี่ยวเรานะครับถ้าหากว่าเรามีของแท้เนี่ยอันนี้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ พ่อใหญ่มหา ช่วงที่ทำพระราชทาน เพลิงศพท่านปี สองสองห้านะ นะปีสองห้า ห้าหกนะสองห้าห้าหกเนี่ย พานักศึกษาไปช่วยงาน ท่านนี่ แทบทุกวันนะเจ็ดวันนะ ก็เราเป็นตัวอย่างมาให้ดูเหรียญนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับขอบด้านข้างเขาเนี่ย เป็นยังไง ดูง่ายนะ อย่างนี้นะ ชัดเห็นไหมเพื่อนๆนี่อันนี้ เขาแจกในในงานนะ แจกให้กับ นักศึกษานิสิตผู้คนทั่วไปที่มาร่วมงานมาช่วยงานนี่ นะ สมัยนั้นท่าน พระพรหมสุธีนะท่านเป็นเจ้าวาดนะ ตอนนี้ท่าน มรณภาพไปแล้วนะตอนนี้ก็มีพระพรหมสิทธิ์เป็นเจ้าวาดแทนนะ สมัยพระพรหมสุธีเป็นเจ้าวาดท่านก็เนี่ยแจก กับมือมานะ พานักศึกษาจะลาท่านกลับบ้านทุกวันก็ต้องไปกราบท่านก็ท่านก็ให้พระนี่มา พระยามหามีสามรุ่นนะลงยาก็มีแล้วก็เนื้อผงก็มีแล้วก็นี่แหละครับ เนี่ย ถ้าใครมีเนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะหลวงพ่อสมเด็จเราเนี่ยคมชัดนะถ้าดูเนื้อเห็นไหมครับนี่ เพื่อนสมาชิกไม่ต้อง ถ้าเรา ถ้าเราไม่คิดว่าเรา <laughs> จะเอาไปขายได้เงินนะเราดูแค่ความคมนะเพื่อนสมาชิกดูความคม ความคมขององค์พระตัวหนังสือนะแล้วก็ ตะขอที่เขานิยมพูดกันเนี่ยตะขอเกี่ยวนะ ถ้าถอดพิมพ์ก็ดูง่ายนะนี่เห็นไหมครับ อันนี้ของแท้ก็จะแบบรูโบเลยนะ ตัวอักษรคมชัด แล้วก็ขอบข้างเขานี่ก็จะ เป็นรอยคล้ายกับรอยตะไบนะ ไม่มียักษ์ไม่มีเยื่อนเลยนะนี่ นะ อันนี้ เรามาดูอีกองค์นะอันนี้คือ อ่า เรียกว่าพิมพ์จิ๋ว ปิดตาเนื้อตะกั่วของหลวงปู่แก้วนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยถ้าใคร ถ้าใครมีก็โอ้โหหายากมากเลยนะเนี่ย จริงเท็จประการใดก็ก็เหมือนหลวงปู่แดงเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ ถ้าเราดูเหรียญหลวงปู่แดงออกเราดูปิดตารุ่นจิ๋วเนื้อตะกั่วของหลวงปู่แก้วแล้วก็จะดูเป็นนะ เนื้อตะกั่ว ตะกั่วลากอวนในยุคนั้นนะเอามา ทำเป็น พระ ปิดตา เนี่ยเรายังเห็น เห็นทุกอย่างนะครับเนี่ยเนื้อ สนิม เหล็กสนิมน้ำขึ้นเนี่ย เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องไปให้เซียนดูหรอกครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ขายเราเรามีข้อมูลเรามีองค์ความรู้เราเก็บตามที่เราศึกษามาจบเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ องค์นี้ก็เนี่ยงบงบงบน้ำอ้อยนะหลวงพ่อเนียม งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียม มีอยู่เหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะพ่อเอ๋มหาจำชื่อไม่ได้นะ ที่เขา เขาลงใน ติ๊กต็อก นะพี่ท่านเนี่ย เขาบอกว่าเขา งบน้ำอ้อยนี่ก็ก็เห็นในคลิปเขาเขานั่งรถไปเช่านู่นเช่านี่นะ เขาบอกว่าถ้าใครมีงบน้ำอ้อยอย่างเงี้ยเขาให้ห้าแสนนะ ห้าแสนถึงหกแสนนะ ห้าแสนถึงหกแสนแล้วก็ให้ add ไลน์ถ้า <laughs> ถ้าต้องการ <coughs> ปล่อยให้เขาเนี่ยต้อง add ไลน์มานะก็ให้ ไอ ดี ไลน์มาด้วยนะ พ่ออย่ามาหาดู TikTok ดูหลายรอบก็เจอแต่เขาก็เลยลอง add ไลน์ไปดูนะ ส่งภาพมาให้ดู แต่ว่า หรือว่าเขาคิดยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่า ในในไลน์ของพ่อใหญ่มหาก็จะขึ้นต้นด้วย ดี อาร์ นะ เป็นภาษาอังกฤษนะคือด็อกเตอร์ ดี อาร์ แล้วก็จุดแล้วก็ตามด้วยชื่อนะ แล้วก็โปรไฟล์พ่อใหญ่มหานะ คือ แต่งตัวใส่สูทเต็มที่นะใส่สูท เรียกว่าหล่อเต็มที่ <laughs> ใน ไอ ดี แอดไลน์นะโปรไฟล์แอดไลน์นะ หรือว่าเขาเห็นชื่อเราแล้วเขาเขาคิดว่าเรา ของจริงหรืออะไรก็ไม่รู้นะ คือเห็นเขาไปเช่าพระบ้านๆพ่อใหญ่มหาก็สังเกตดูนะไอ้ ชาวบ้านเวลาเขามีโปรไฟล์รูปเขาก็โปรไฟล์ธรรมดาเนาะก็บ่งบอกถึง ความแบบ ไม่ทันคนแบบบ้านๆแบบจริงใจจริงจังอะไรประมาณนั้นนะนะ พ่อใหญ่มหาคิดเองนะถ้าเป็นโปรไฟล์แบบบ้านๆมันก็ดูแบบเป็นกันเองดีแบบบ้านๆนะนะ แต่เผอิญว่าโปรไฟล์ของพ่อใหญ่มหาเนี่ยมัน ใช้ใน ราชการใช้ใน สังคมใช้ในทั่วไปก็ก็ของคนปกติโปรไฟล์รูปแอดไลน์นะก็จะประมาณนี้นะ เขาบอกว่าถ้ามี ก็ส่งไลน์มาให้เขาดูพ่อใหญ่มหาก็ก็ส่งไปนะ พ่อใหญ่มหาเนี่ยเหมือน ก็ดูหลายรอบก็ไม่ตัดสินใจส่งไปนะ แต่ตัดสินใจส่งไปเพราะว่ามันเหมือนกับของพ่อใหญ่มหาเลยนะที่เขาเช่ามาเนี่ย ห้าแสนหกแสนบางคนเขาให้หกแสนเลยนะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเขาบอกนะ พ่อใหญ่มหาส่งไป เขาก็โอเคนะ ก็บอกว่าต้องตกลงราคากันก่อนถึงจะไป เขาให้แสนเดียว เนี่ยองค์นี้เขาให้แสนเดียว เขากดเราหรือยังไงไม่ทราบหรือเขาเห็นโปรไฟล์เราหรือเขา ยังไง แต่ที่เห็นเช่ากันให้เงินกันห้าแสนถึงหกแสนงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนี่เลยอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกท่านใดถ้าเห็นก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย นะ ท่านคอมเมนต์มาได้นะถ้าหากว่าท่านคิดเห็นประการใดนะ เนี่ย โอ้จากห้าแสนให้แสนเดียวก็ ก็พ่อใหญ่มหาก็โอเคขอบคุณแค่อยากลองดูเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ อ่าที่ ที่เซียนก็บอกว่าจอบใหญ่นะ อันนี้จริงมัน ถ้าไปเจอรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยอันนั้นสวยมากนะ ที่เขาบอกว่าที่เขาไม่ไม่เล่นกันนะนะ แต่คนพื้นที่เขาเขาเล่นเขาชอบเขาสะสมนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งนะถ้าใครมีเพื่อนสมาชิกคง ทราบเนาะ อ่าพอดีองค์นั้นนะให้ เพื่อนเขายืมไป ใช้อยู่นะอ่าเขาไม่ไม่ได้ขายนะเขายืมไปใช้ เขามีภารกิจต้อง ไปทำงานบางอย่างอยากได้หลวงพ่อเงินติดตัวว่าอย่างนั้นนะก็เลย มาถามมาเออมาหา แนะนำหน่อยเนี่ยจะไปทำธุรกรรมด้านการเงินอยากให้ ผ่านอยากให้รุ่ล่วงไปด้วยดีก็เลยให้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งไป <laughs> ต้องเป็นที่หนึ่งนะ ต้องได้เงินนะ <laughs> ก็เลยให้ไปนะอันนั้นคือจอบใหญ่จริงๆเพื่อนสมาชิกนึกภาพออกเนาะเออนั่นแหละจอบใหญ่อันนั้นแหละ กลับไม่นิยมเล่นนะกลับมาเล่น จอบเล็ก <laughs> เนี่ยอันนี้คือฟังแล้วก็ นะตลกเนาะวงการเรา แล้วแต่ว่าใครจะกำหนดเอาเนาะสินค้า ก็อยู่ที่ผู้ผลิตนะ ผู้ผลิตนี่ ก็หมายถึงว่าผู้ถือนั่นแหละนะผู้กำหนดราคานะ ส่วนผู้เล่นก็คือผู้ไปเช่านะหรือว่าผู้บริโภคนะ เนี่ยอันนี้พ่อใหญ่มหาก็มีนะเนี่ย จริงเท็จประการใดเพื่อนสมาชิกแต่พ่อใหญ่มหาชอบเนื้อนะเนื้อที่พุนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แต่หูก็เลยอาจจะไม่เหมือนลิงอ่ะที่เขาบอกเออ <laughs> เหมือนปิง <laughs> เหมือนปิงอะนะเนี่ยหูไม่หูไม่เหมือนปิงมากเท่าไหร่นะแต่ก็การตัดการกดการแกะเขาก็อาจจะแตกต่างกันตรงนี้นะ เพื่อนสมาชิกคนมีประสบการณ์พูดอย่างนั้นแต่พ่อใหญ่มหาชอบความเป็นธรรมชาติของท่านนะ คือยุบ ยุบย่นหดแล้วก็แตกเนื้อนี่พุนเลยนะองค์เนี้ยนะ <coughs> ผ่านไปนะครับนี่แล้วก็อันนี้คือหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะเพื่อนสมาชิกใครมีบ้างนะ อันนี้ออกวัดห้วยเขนนะ อย่างเงี้ยหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะ รุ่นสร้างโบสถ์หาปัจจัยไปสร้างโบสถ์ที่ หลวงพ่อท่านนั่งช้างเอาไก่มาหาหลวงพ่อเงินที่วัด นั่นแหละครับแล้วท่านก็ มาแจ้งวัตถุประสงค์ให้กับ หลวงพ่อเงิน ทราบเพื่อที่จะสร้าง หลวงพ่อท่านก็โอเคแล้วก็หลังจากนั้นเจ้าวาดในสมัยนั้นของวัดห้วยเขนก็ไปสร้างแล้วก็จนบรรลุเป้าหมาย สร้างแค่ รุ่นเดียวก็มีเงินสร้างอุโบสถเสร็จนั่นเนี่ยนะ อันนี้ออกวัดห้วยเขนนะ ก็มีแค่นี้แหละครับแล้วก็ องค์นี้นะ อันนี้ศูนย์ห้านะ อันนี้ศูนย์ห้าของหลวงปู่ทวดนะ คนเกิดไม่ทันศูนย์ห้าหรือว่า คนแบบรู้เยอะนะ รู้เยอะเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะ พวกนี้น่ากลัว ท่านจะมองเป็นศูนย์แปดศูนย์ห้าหรือศูนย์ไหนก็แล้วแต่แต่พ่อใหญ่มหานี่ชอบนะ <laughs> ชอบเนื้อนะเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย คือดูดูง่ายนะเนื้อโลหะเหมือน หลวงพ่อหลวงปู่ทิมเรารุ่นฉลองสมณศักดิ์ศูนย์แปดอะนะ พ่อใหญ่มหาก็มีนะที่เป็นเหรียญนะออกศูนย์แปดฉลองสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิมอ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอาเหรียญคณาจารย์ให้เป็นรูปหล่อนะ โอกาสหน้าจะเอาเหรียญคณาจารย์มาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า ต้องชัด คมนะแต่ดูเนื้อเนี่ยใสกิ๊กเลยนะ ก็เหมือน ถ้าเป็นศูนย์ห้าก็ ก็คือห้าสิบปีหกสิบปีเพื่อนมาเพื่อนสมาชิก เราดูเนื้อเนื้อตะกัวเนี่ย คือถ้าหกสิบปีเนี่ย ถ้าหกสิบปีตีเป็นหกสิบปีนะศูนย์ห้านะ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบปีเนื้อเขาก็ต้องพุนไปตามกาลเวลาใช่ไหมเนื้อเนื้อทองแดงเนี่ยก็ต้องมีรูพุนบ้างนู่นนี่นั่นนะนะก็ดูง่ายๆนะเหมือนเนื้อ เด็กสิบแปดกับ คนใหญ่คนเฒ่าแปดสิบปีอะนะเนื้อก็ต่างกันอยู่แล้วเหมือนดูพระสมเด็จนะ นะเนื้อมันก็ยุคต้นยุคกลางยุคปลายก็ต้องดูเนื้อสองร้อยปีเนื้อเป็นยังไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคกลางเป็นยังไงเนื้อ ยุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนื้อดูง่ายนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยถ้าเราไม่มี เล่ห์เหลี่ยมอื่นมา ถ้าถ้าดูแบบอนุรักษ์จริงๆก็ดูง่ายนะพระเนี่ยเราอย่าไปดูแบบพาณิชย์ถ้าดูแบบพาณิชย์ส่องไปด้วยคิดเรื่องกำไรไปด้วยแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมานะ อันนี้หนักเลยเนี่ยความเป็นธรรมชาติเพื่อนสมาชิกดู เนี่ยเห็นไหมยอดธงโอ้โห เนี่ยสมัยอยุธยาเลยนะเนี่ย ดูมีเม็ดพระธาตุขึ้นไว้นะนี่เม็ดพระธาตุขึ้น หลุดแตกหักเลยนะเนี่ย เม็ดพระธาตุแจมขึ้นมาด้านหลัง แขนหักเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยโอ้โหดู ธรรมชาติมากสวยมากนะ เนี่ยความความความงามของ พระโบราณนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อตะกั่วนะโอ้โหพระยอดธงนะ เนี่ยที่อยู่ในธงชัย เฉลิมพลนะนะเขาจะมีคล้ายๆกับเป็น มงกุฎอยู่ปลายธงชัยนะ นั่นแหละมีพระยอดธงนะเพื่อนสมาชิก เวลาออกศึกออกรบเนี่ยเสียอะไรก็เสียได้แต่ห้ามเสียธงให้ข้าศึกนะเพราะมี มีคล้ายๆกับเป็นขวัญกำลังใจนะเวลาออกศึกออกรบทหารก็ต้องมีพระยอดธงแล้วก็มีธงธงชัยเฉลิมพลที่เป็นตัวแทนของ เอ่อ เจ้าของแผ่นดินแล้วก็ ประเทศชาตินะ เนี่ย ดู เอาแบบบ้านๆเราก็ดูออกแล้วนะครับเนี่ย แท้แท้ตาเปล่านะเนี่ยแท้ตาเปล่านะ แล้วก็มา องค์นี้นะอันนี้ อันนี้หนักเลยเนี่ยเห็นไหมพระกิ่งวัดสุทัศน์นะ อันนี้สองสี่แปดสามพระกิ่งสุบรรณบัตรนะ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะนี่องค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกอันนี้เนื้อเนื้อตะกั่วแดงนะ เนื้อ ตะกั่วแดงเนื้อทองเหลืองเนี่ยเนื้อพุนเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ถ้าใครมีวัดกิ่ง พระกิ่งวัดสุทัศน์นะ รุ่น ฉลอง สุพรรณบัตรสมเด็จสังฆราชแพรเนี่ยเอามาดูนะ พ่อมหาก็มีนะเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ขี้ๆนะ <laughs> อันนี้คือคุยกันแบบบ้านๆนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกมาดูโอ้โห เนี่ยพุทธชินราช สองสี่แปดห้าเห็นไหม โอ้โหเขม่าขี้เถ้าเบาหลอมยัง มีอยู่อันนี้สังฆาติสั้นนะ เนี่ย เนี่ยรุ่นสังฆาติสั้นเพื่อนสมาชิกดูสังฆาติลงแค่สะบัดเอวนี่นะ เนื้อตะกั่วส่องไปเนี่ยมีทองเหลืองทองแดงทองคำติดอยู่นะเพราะในสมัยนั้นนะ เนื่องจากว่า สงครามโลกครั้งที่สองอะนะ เกจิอาจารย์มาร้อยแปด องค์อะนะมา มา เจริญ แผ่เมตตา ท่านก็นำวัตถุมงคลของแต่ละท่านมาด้วยมาลงผสมลง ผสมลงก็เนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับองค์นี้ แท้แท้ดูง่ายนะนี่เพื่อนสมาชิกเนี่ยเนื้อตะกั่วเนี่ยพุนทั่วองค์นะ อันนี้ อันนี้พระกิ่งหลวงพ่อ หลวงปู่จานปราจีนบุรีนะหลวงปู่จานนะพระกิ่งหลวงปู่จาน อันนี้ไม่มีแล้วหายากมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ คือทหารแถวนั้นสมัย เขมรแดงรบกับยวนนะนะแถวโนนหมากมุ่นนะโคกสูงตาพญาในข้างกระโน้นนะ เหล่าทหารค่าย สุรสิงหนาถปราจีนบุรีนี่ทราบกิตติศัพท์ดีนะเนี่ย ค่ายสุรสิงหนาถ ปราจีนบุรีเนี่ยทหารออกศึกนี่มีพระกิ่งหลวงปู่จารย์โอ้โหระเบิดตกใส่กระเด็นไปคนละ สามสี่เมตรไม่ตายนะเนี่ยโอ้โหมีพระกิ่งหลวงปู่ จารย์ปราจีนบุรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ อันนี้ อันนี้พระกิ่งหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะเพื่อนสมาชิก เขาจะนิยมไม่นิยมไม่รู้นะแต่ว่าพ่อใหญ่มหามีพระกิ่ง <coughs> พระกิ่ง เนื้อเงินนะ เนี่ยเนื้อเงิน ของหลวงปู่ทิมวัด ละหารไร่ นะเพื่อนสมาชิก ใครมีไหมครับเนี่ย ก็ทราบว่าเขาเขาก็เล่นกันอยู่นะ ในวงการเขาก็เช่าหากันอยู่นะ พระกิ่ง หลวงปู่ทิมเนี่ยเหรียญคณาจารย์ก็มีมีโอกาสจะนำมาให้เพื่อนสมาชิกดูนะ แล้วก็นี่หลวงปู่ นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยหลวงพ่อเงินเลยอันเนี้ย เนื้อเหลืองอมเขียวนะ ตามที่เขาเล่นกันนะนะ นิยมสิบสองล้านบาทนะองค์เนี้ย เนี่ยเนื้อเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะเนี่ยเหลืองอมเขียวเนี่ย รุ่นไหนไม่รู้นะ รุ่น สี่ชายสามชายรุ่นขี้ตา อันไหนพระยมหาก็ไม่ทราบแล้วครับ <laughs> แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นหลวงพ่อเงิน รุ่นสามชายแท้แน่นอนองค์เนี้ยราคาสิบสองล้านนะ <laughs> แล้วก็แท้ดูง่ายแท้ตาเปล่าก็คือพัดท่ากระดานเนี่ย โอ้อันเนี้ย ถ้าใครสายตรงวัดท่ากระดานเนี่ยไม่พลาดองค์นี้นะ รู้เลยนะ รู้เลยเนี่ยถ้าท่านอยากได้ องค์เนี้ยสายตรงวัดท่ากระดานเนี่ยต้ององค์นี้นะ แท้ตาเปล่านะ ทั้งหมดนี้เอามา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับพระบ้านๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ